สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมพี่บังคนเดิมนะครับ วันนี้จะมาส่งงานนะครับ เป็นชุดเบสบ๊อกนะครับ เป็นของนากาบิชินะครับ ตัวนี้สามารถแขวนได้ไอ้ข้างหลังรถเก๋งได้นะครับ แล้วก็เป็นสี่ประตูได้นะครับ เป็นหลังเบาะวางได้เนาะ สำหรับตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วนะครับหนึ่งคู่มีแอมในตัวนะครับ เสียงเบสนุ่มลึกฟังสบายสบายในรถนะครับ เป็นเน้นเป็นคิดแนว เอส คิว อ่าฟังแบบสบายสบายนะครับ ไม่เน้นแรงนะครับสำหรับพวกนี้ ลูกค้าอยากได้แบบเพราะๆก็เลยจัดให้ตัวนี้เลยนะครับ นากาบิชินะครับ เสียงโอ้โห ฟังแล้วเหมือน เราอยู่ในเทคนะครับ เสียงแบบบุบบุบบุบต้องฟังในรถนะครับ ถ้าฟังข้างนอกมันอาจเสียงอาจจะแข็งๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็มีจอ อ่ามีจอหนึ่งตัว สำหรับคันนี้ครับก็จะเป็นจอหนึ่งตัว จอตรงรุ่นนะครับสิบนิ้ว ดูนะครับความเร้าใจของตัวนี้ ใครๆก็อยากได้นะความฝันของใครหลายคนด้วยอ่า เป็นระบบ Android นะครับ ตัวนี้ ใส่ซิม การ์ดได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะอ่าสำหรับตัวนี้ คุณภาพความเสียง เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณภาพเสียง ยังไง อ่ากดออกก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ อืมจะเป็นตัวนี้นะครับ คุณภาพนะครับ ดูค่าความละเอียดนะครับสำหรับจอตัวนี้ก็ เยอะอยู่ เยอะอยู่
YouTube ได้ไหม
YouTube เราต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ
อ๋อไม่ได้ก็
ยังไม่มีเน็ตเนาะแสดงว่ายังไม่มีซิมลูกค้ายังไม่ใส่ซิม
เอาเอาของเขาก่อนงั้น
อ๋อน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ กดออกก่อน อันนี้เป็นไฟล์ที่ลูกค้าโหลดลงมานะครับ ใส่ในแฟลชไดรฟ์หรือว่า memory นะครับ คุณภาพเสียงนะครับ
ถ้าบังเอิญเราเดินสวนกัน ถ้าบังเอิญเจอฉันสวนมา เธอจะยิ้มทักทายพูดจา
รับคำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาย ไม่รู้น้ำหนักเท่าไรรักฉันไม่ดูไหมนี่ ส่องเอาเธอมาหยอดมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย
พี่เล็กกูล่ะพี่เล็กกูพี่เล็กกูไปไหน
ลองกันได้ไหมครับ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริ
สำหรับเบสนะครับ มันก็จะดังประมาณนี้เพราะเราเน้นฟังเพราะในรถเราไม่ได้เน้นแรง
งๆเธอมีเสน่ ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบ
สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนท่านใดนะครับที่ว่าสนใจ
ทำไมเรา
เกี่ยวกับพวก
ยิ่งดู
เบสบ๊อกหรือว่า sub box เราจะเป็นจอตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม เครื่องเสียงนะครับ ทางร้านเราก็มีให้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้กับ Toyota Vios คันนี้นะครับอ่าผมก็ฝากงานไว้เพียงเท่านี้
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์
นั่งมองดูรูปเธออีกครั้ง ที่เดิมตรงนี้
หนึ่งนาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทสอง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่าอย่าไปโฟกัสสี่นาทีทำไมมันนานจังห้านาทีลุกขึ้นไปกินน้ำวิ่งรอบบ้านก็ยังนึกถึงเธอเจ็ดนาทีมองนาฬิกาเพลอเพ้อถึงเธอทำไมน่ารักจังมันยังไม่ถึงเวลาตอบสิบนาทีร้องเพลงจนหอบสิบเอ็ดนาที อยากคุยด้วยเลยเว้ย สิบสามนาทีอ่ะโอเค อีกสี่นาทีอ่ะโอเคสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดฉันจะตอบอีกใน สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่เธอรมาไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ
ที่จริง ฉันเอง ชอบเธอ มากเหลือเกินจะทน แต่ฉันเอง ก็กลัว เธอจะไม่คิดเหมือนกัน ก็เราต่างเป็นแบบนี้ หัวตาแดงๆทุกที แล้วเมื่อไรจะได้คุย ก็เล่นตอบช้าแบบนี้ เล่นหายไปนานทุกที ก็คงรอกันต่อไป
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถ inbox มาทางร้านทางเพจร้านนิรันดร์คาร์โปรเจกต์นะครับ ทั้งสามสาขาได้เลยนะครับ จะมีสาขาหน้าเมือง สาขา ประตูน้ำอาคารสี่นะครับ แล้วก็สาขาประตูน้ำเหมือนกันครับ อยู่ทางเข้าไดโนวอเตอร์พาร์คนะครับ หรือว่าติดต่อมาทาง ร้านได้โดยตรงนะครับ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หกสามเก้า สามสองเก้าหก นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ